สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่ประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอ้าว Boxing Day เมื่อวานนี้วันนี้วันพุธก็ยังคงลงเตะกันคู่ดึกก็แล้วกันตี 3กับอีก 15 นาที ไปที่เมืองดียาวพาร์ค <laughs> กูดิสันพาร์คนะจ๊ะเอเวอร์ตันนะเจ้าถิ่นจะดวลกับเรือรบสีฟ้าทีมโรคจิตแห่งศตวรรษอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะไปดูเอเวอร์ตันของชอนไดกันก่อนชนะ 3 แพ้ 2 จาก5นัดหลังสุด ฟอร์มใช้ได้เลยนะหลังโดนตัดไป 10 แต้มนี่กระเตื้องตัวเองขึ้นมาดีมากๆส่วนซิตี้ใน5นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 และเพิ่งคว้าแชมป์สโมสรโลกมาด้วยนั่นเองนะเอ้าดู head to head กันหน่อย 5 นัดหลังสุดที่เจอกันซิตี้ข่มกระจายเลยชนะได้ 4 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้เอเวอร์ตันมาก่อนเลยจาก 5 เกมหลังสุดที่ดวลกันนะจ๊ะเอาตัวผู้เล่นหน่อยเอเวอร์ตันวันนี้เจมส์ทาคอฟสกี้อามาดูโอนาน่าโดมินิกคาเวิร์ตลิวินพวกนี้อยู่กันครบเลยส่วนซิตี้หมุนทีมพอสมควรแต่ตัวหลักยังคงอยู่รูเบนดิอาสโรดรีฮูเลนอาวาเรสพวกนี้น่าจะลงสนามวันนี้นะคู่นี้ซิตี้บุกมาบังคับชนะ 1 ประตูพวกแกโอเค 50% 2 ประตูเนี่ยโอเคฟินเฟอร์เลยซึ่งนำแล้วบทไปบทมาซิตี้อาวุธหนักกว่าต่อให้เอเวอร์ตันได้ใจยังไงวันนี้ไม่น่ารอดซิตี้น่าจะบุกเก็บ 3 แต้มได้อยู่ที่ว่าจะยิงขาดลอยแค่ไหนเท่านั้นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนี่หอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย